คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
กราบนมัสการครับหลวงพี่
เจริญพรเด้อโยมพ่อ
มามื้อนี้ก็โค้งสุดท้ายแล้วบ่ได้แวะเขามา โดน
เนาะลูกไปเฮ็ดตาพูดถึงว่าขันน้ำมนต์ก็เฮ็ดตาวันพระพุ่นล่ะพ่อ
วันพระวันหนึ่งมันบ่ครับ
แม่นมีวันพระมัน
วันพระ
เพิ่งฟื้นเพราะว่าทั้งเฮ็ดทำงานซอยสร้างเพิ่นน้ำแน่ทั้งมาเฮ็ดขันน้ำมนต์
ครับ
ทำญาติโยมแน่ก็เมื่อยทั้งคิดข้างนอกอีก หลายอย่าง
ครับมันก็หลายอย่างเนาะ
มันก็เมื่อยกับพึ่งฟื้นนี่แหละฟื้น
ครับ
ไข้แน่เติบแล้ว
ขันน้ำมนต์สุดนี่เอาหยังเฮ็ดเนาะเนี่ย
เงินห้างพอ
เอาเงินห้างที่เคยเฮ็ดบ่เงินห้างเคยเฮ็ดมาไปหมดก่อน
เงินห้างนี่มันจะมีสองคู่แต่พอเงินห้างที่ว่าโยมเพิ่นเอามาให้หลวงพี่อันนึงให้ลูกอันนึง เงินห้างแต่ว่าเอามาจากหมองเดียวกัน
เอามาจากแหล่งเดียวกันจริง
เอามาจากหมองเดียวกัน เงินห้าง นี่ครับไว้ว่างวดนี้เทื่อนี้ไว้ว่าลูกเบิ่งขันน้ำขันที่ว่าขันคู่
โอ้ขันคู่ก่อนสิเฮ็ดบันไปเช็ค
ที่ว่า แม่น ตรวจสอบ
ตรวจสอบ
น้ำโยมแม่เพิ่นอยู่ย่านพลาดที่จังงวดเมื่อกี้
ครับ
ย่านเพิ่นลืมก็ได้ตรวจเช็คเบิ่งก็ครบ
งวดที่ผ่านมาเพิ่นเฮ็ดขันคู่บ่ครบติครับ
แม่นขาดขันหาไปขันหนึ่ง
โอ้ ก็เลยแปลกๆเนาะ
เพราะว่าบางโยมที่ว่าเพิ่นมาเบิ่งเพิ่นก็เห็น930 903อยู่พอเห็นคล้ายๆว่าเหมือนเพิ่นซ่อนไว้
โอ
ที่ว่าเพิ่นนั่นเพิ่นก็พากันมองในศาลาอยู่03
้
03 03มีใส่คือบ่มีเลข
บ่เห็นติ
0บ่มีเลข0คือมี03เหมือนนะแต่ว่าเลข3มี แต่เพิ่นเห็นเลข0
แต่ว่าสามมันมีอยู่งวดที่แล้วก็ได้เนาะน้องพอก็เห็นอยู่สาม
ครับ มี 3แต่ว่าบ่มี0แต่
บ่มีศูนย์แมน
โยมเพิ่น เบิ่งในขันมันเห็นเลข0
ผู้เพิ่นเบิ่งเพิ่นเห็นเลขศูนย์อยู่ติ
ลูกนั่นเบิ่งในขันมันคือบ่เห็นเลข 0 แต่เด็ก
เบิ่งยังไงก็บ่เห็นติ
เนี่ยเพิ่นเห็นเลข0เหมือนว่าเพิ่นบัง คล้ายๆว่าขันมันบ่ครบ แต่งวดนี้ขันครบ งวดนี้ลูกเช็คเบิ่งน้ำเพิ่นอยู่ขันครบ
ครับ ตัวเลขในขันน้ำมนต์เฮานี่ตัวใดเริ่มต้นจากตัวใดมอมที่เฮาได้ที่แล้ว
ที่ลูกเอาร่วมกันนั้นมีหาตัวแต่ลูกเฮ็ดคือเก่าเฮ็ดคือเก่านี่คือว่า3ตัวขอ3ตัวเราหยุด2ตัวขอไม่ครับ
ครับ
ลูกก็ ที่ว่าลงไว้ในขันคือว่าร่วมไว้ซื่อๆแต่ลูกเขียนไว้ในกระดาษนี่คือลูกขอ3ตัวแล้วก็ขอ2ตัว
ครับ
มันจะเป็นเลข5ตัว
เป็นเลขห้าตัว
งั้นถามว่ามักตามที่ว่านี่ก็ เลขใน5ตัวนี่ก็ จับใส่เบิ้งเนาะจับใส่เบิ้งเอาโยมพ่อโยมแม่ถ้าเพิ่นบ่มักตามที่ ลูกขอได้3ตัวแล้วก็2ตัวถ้าบ่มักตามนี่หรือเอาไปใส่ตัว
ครับ
ผู้อื่นก็ได้ตัวอื่นก็ได้ในเลข5ตัวนั้น
โอ้ขันน้ำมนต์มันสิเป็นแบบนี้มันบ่ครับ
เพราะว่าลูกจะบ่ร่วมคือเราจะบ่เฮ็ดเทื่อเดียวหาโต เพราะว่าลูกกันพลาดตรงที่ว่าเอามาจับคู่แล้วมันจับพลาด ลูกก็เลยบ่เฮ็ดแบบนั้น
มีเลขห้าตัว
นี่ก็นึงเป็นเบื้องเงินคือว่าเก้าก็ได้หกก็ได้อยู่ตัวหนึ่ง
มันมี หนึ่งมีสอง มีเก้าบ่มีหกก็ได้เนาะหกกับเก้า
ครับ
เจ็ดก็มีเห็นบ่ว่ามัน
แม่นครับ
แล้วก็แปด ตอนเฮ็ดมันได้ตัวใดก่อนครับ
ได้สามตัวลูกขอสามตัวก่อนตัว
ว่าที่มาเป็นเลขตัวแรกนะ
เลขตัวแรกนั่นก็คือแปดพอ
โอ้เลขตัวแรกมันแปด
แม่น เลขตัวแรกคือแปด ที่ลูกเขียนลงสามตัวก็ลูกก็เขียนตามที่ว่าได้มาสามตัวแล้วก็สองตัว
ครับ
ก็บ่ได้กลับหน้ากลับหลังคือว่า ได้ตัวใดมาก่อนก็สามตัวนั่นก็คือเรียงตามนั้นเลย
แย่งตามนี้เลยเถอะ
แม่น ถามว่ามักหรือจะเอาเก้ามาไว้หน้าก็ได้ หรือเอาแปดมาไว้ หลังก็ได้จังซี่ก็ได้
ครับ
ถ้าผู้บ่มัก <coughs> ถ้ามักอีกตัวหนึ่งสินะพ่อ พูดถึงว่าเลขขันน้ำมนต์มันก็ถ้าสิจับอีกแบบนึงมันก็ตรงกับเลขคำนวณพร้อมอยู่นี่
ตรงกับเลขคำนวณพร้อมสิครับ
แม่นตรงกับที่ว่ามี18ก็มี
เลขคำนวณมีบนมี18
แม่นแล้วก็ล่างนี้61เก้านี่เป็น6ก็ได้
มี 10ที่
หรือเป็น61ก็ได้61แต่อันนั้น ที่ว่าลูกเฮ็ดขันน้ำมนต์ได้มาสองตัวมันแม่น61แต่มันเป็น71
ขันน้ำมนต์ได้71
แม่นเลขคำนวณได้61เลขล่าง
คำนวณได้61เลขล่างมันบ่ครับ
แม่นนี่จะกลับหัวเลขเก้าเป็นเลข6ก็ได้เพราะว่าเก้ากับ6ตัวเดียวกัน เป็น61ก็ได้
เพราะว่าส่วนมากเลขเก้ากับเลขหกกับหลายอาจารย์บอกว่ามันเป็นตัวเดียวกันเนาะ
แม่นพ่อ
ครับเอา
ที่ตัวถ้ามีเก้าต้องมี6นำพ่ออยู่นี่เลขอยู่นี่ ถ้ามีหนึ่งก็ต้องมีศูนย์ลูกจะย้ำอยู่ประจำ
ครับ
แต่ศูนย์บ่น่ามากงวดนี้ ลูกคิดว่าจังซั่น
ศูนย์บนไหนจะมาที่ แต่ว่ามันก็เป็นไปได้เหมือนเนาะแต่ว่าเฮาความคาดการณ์
แม่นพ่อเพราะว่าเป็นวันพระพร้อมเนาะเลขออกวันพระ
ครับ เลขออกวันพระ
เลขน่าจะมีแปดมีเก้า
แต่ว่าแปดนี่ ก็น่าจะเป็นตัวยืนเนาะ
แม่น
เพราะมันมาก่อนหมู่เนาะ มาอันดับแรกเลย
ครับ ได้ตัวแรกเลย
เป็นแปดเลยจี
แปด
ตัวที่สองมันตัวใดมอง
2บ่
2โอ้ 8 2ตัวที่สาม
9
9 8 2 9
เลขงามพร้อมลูกว่า
เลขงามหมดนี่เลขงามครับ อยู่ในนี่
7 7 7 1 7 1 6 1นี่แหละเลขล่างลูกคิดล่างกันอยู่
7161มันบ่ครับ
แม่นเพราะว่าเลขคำนวณมี61
มันมี61พอดีคือ เอาเลขอยู่ในขันน้ำมนต์นี่พี่น้องก็ไปจับเอาเด้อครับพี่น้อง
71
FC ครับ อยู่ในนี่มี1มี2มี6หรือมี9นี่แหละครับแล้วก็มี7มี8เพราะว่าเป็น6ก็ได้เป็น9ก็ได้ตัวหนึ่งครับ ส่วนเลข4ตัวนั่นครับมันเป็นชัดเจนนี่แล้วคือ1 2 7 8ครับ1 2 7 8แต่ในกล้องพี่น้องอ่ะมันอาจจะเห็นเงาสะท้อนมันอาจจะเป็นเลข2ตัวก็ได้
เงาสะท้อน
ครับมันสะท้อน
ถอนลงขัน
ถอนลงขัน
พูดถึงว่าจะเปรียบเทียบใส่กับเลขคำนวณมันกัน วันนี้บ่ไกลกัน
มันนี่ว่าไกลกันจี
เนี่ยมันก็คือกันพร้อม18ก็มีถ้าสิจับ18ใส่61ก็มีถ้า61เอาเก้ากลับหัวเป็น6 61ก็ได้
ครับ
61 71 81คิดว่าเลขติดหนึ่งคักๆเนาะลูกคิดว่ากัน
วันนี้ที่ครับ
เนี่ย คิดว่าหนึ่ง หนึ่งอาจจะมากกว่า
อาจารย์ทวดครับขอนี่ครับ
16 17 18นี่นะ
เอาพี่น้องนี่แหละคือตัวเลขเนาะครับเปรียบเทียบ คือตัวเลขหลวงพี่เพิ่นเลี้ยงให้แล้วครับตัวเลขในขันน้ำมนต์ เลขในขันน้ำมนต์มี1มี2มี7มี8มี9ตัดออกมาเป็นเลข3ตัว2ตัวหรือพี่น้องสิไปตัดเองก็ได้ครับไปจับคู่เองก็ได้ แต่หลวงพี่เพิ่นจับไว้นี่มี8 2 9เนาะกับ
ครับ
7กับ71เนาะครับ
แม่นบ่
ก็ไปเข้ากับเลขคำนวณเนาะครับเลขกลางเนาะ
แม่น
พอมี1คือกัน ถ้าเราตัดเอาก็มี6 1 6 9เนาะเลขคำนวณเนาะ
ครับ
4 1 4 9บนก็มี18 10 38 30บอกว่า
ครับ
30
เลขนี้บ่ไกลกันกับเลขคำนวณความ
ครับเลขนี้บ่ไกลกันจากเลขคำนวณมากันเอาพี่น้องกลับไปวิเคราะห์เอาเด้อครับเด้อทางช่องก็เป็นแต่เพียงสื่อกลางที่นำเสนอ เพราะเป็นแนวทางเท่านั้นครับ
พิจารณาเบิ่ง
ครับให้ไว้เพราะเป็นแนวทางเนาะ
ลูกก็เฮ็ดเต็มความสามารถ
ครับหลวงพี่เพิ่นก็เฮ็ด เต็มความสามารถของเพิ่นละเฮ็ดมาไว้ให้พี่น้อง FC เอาไว้เป็นแนวทางเนาะ พอเพื่อนตัวเน้นตัวนักตัวใดเนาะมอม เลขเข้าเนี่ย
ที่ลูกมักบ่พ่อ
ครับ
ลูกมัก29กับ71พ่อ
29กับ71มันว่ามักเลขขันน้ำมนต์มันว่า
แม่นครับ
มัก29กับ71ถ่ายคลิปหลวงพี่มีหยังสิฝากถึงญาติถึงโยมบ่เนาะครับ
กันฝากเนาะพูดถึงว่าลูกก็กำลังเฮ็ดกุฏิอยู่
ครับ
ก็ขาดปัจจัยจ้างสร้าง
บอกบุญเนาะบอกบุญพี่น้อง FC นี่แหละ
นำ ฝากช่องน้ำพ่อไปเนาะ
ครับฝากบอกบุญ
ญาติโยมโยมพ่อโยมแม่เพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างนำ
มีผู้ใดอยาก
ลูกก็ ผ่านทั้งพ่อมากก็ได้
ครับ ผู้ใดอยากมาร่วมทำบุญก็ได้เนาะอยากมาร่วมเฮ็ดร่วมสร้าง เอาพี่น้อง FC ก็ ผู้ใดเข้ามาแล้วค่ะอยากเฮ็ดอยากสร้างแม่นบ่ถือเลขหรือจังใด เอาอยากทำบุญก็แวะมาได้ครับวัดบุรพารามหรือว่าสิผ่านมาทางแอดมินก็ได้เด้อครับพี่น้อง FC ครับ